สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV นะครับ ประเด็นแรกในรายการวันนี้เกี่ยวกับเรื่องความเป็นผู้นำฮะ แล้วก็ความที่คนที่อยู่ล้อมรอบผู้นำบางครั้งนั้นทำให้ผู้นำนั้นจะต้องดูเหมือนว่าหลงไหลในบารมีและอำนาจของตนเองนะฮะ ผมเริ่มที่เรื่องนี้ด้วยการไปกันที่ ผู้นำของกัมพูชานะครับ เริ่มกันที่เรื่องนี้ในช่วง Daily Memo จริงข่าวนี้มัน มีเนื้อใจความอยู่ที่ว่าจริงแล้วเนี่ยบางทีคนที่อยู่ล้อมรอบคนที่เป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นมุขมนตรีเป็นประธานาธิบดีหรือเป็นผู้นำเผด็จการไม่ว่าจะรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเนี่ย มันควรจะมีความเสนอในความเหมาะสมในการเสนอในสิ่งที่บางทีเนี่ย ถึงเวลามันทำให้ตัวผู้นำนั้นดูไม่ดี นะครับผมเริ่มที่ข่าวนี้ซึ่งผมแค่อ่านหัวข่าว headline ผมก็ดูแล้วผมก็ตกใจแล้วนะแล้ว Voice TV ก็นำเสนอประเด็นนี้เกี่ยวกับฮุนเซนนะครับและแค่ที่ผมเรียกว่าฮุนเซนเฉยๆเนี่ย ไม่มียศไม่มีชื่อนำหน้าแค่นี้ถ้าผมอยู่ในกัมพูชาผมก็โดนจับแล้วมั้ง เพราะว่าข่าวนี้ผมอ่านแล้วผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าและผมหวังว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ออกมาจากข้อเสนอของตัวผู้นำของกัมพูชาเองแต่หวังว่าเป็นเพียงความพยายามของลูกน้องที่จะ อวย นายนะฮะกัมพูชาขอสื่อ ให้เรียกชื่อผู้นำของประเทศเขาเต็มยศ ก็คือตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สื่อของกัมพูชาจะต้องเรียกฮุนเซนไม่ใช่เรียกฮุนเซนเฉยๆละไม่ใช่แค่เรียกนายกฮุนเซนไม่ใช่แค่เรียกสมเด็จฮุนเซน ต้องเรียกว่าจอมพล นั่นคือมาร์แชลนะฮะจอมพล สมเด็จอัครมหาเสนาบดีไม่ใช่เขตเสนาบดีนะฮะอัครมหาเสนาบดี เดโช ฮุนเซน คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันน่าเศร้าเพราะผู้นำประเทศหลายๆคนเนี่ยที่เติบโตมาในระบอบประชาธิปไตยชนะการเลือกตั้งมาเนี่ยนี่ผมรวมไปถึงตุรกีผมขอพูดถึงตุรกีด้วยนะฮะ เออร์โดวานเนี่ยนะฮะฮุนเซนเนี่ย มีผลงานให้กับประชาชนเยอะแต่พอถึงยุคหนึ่งพออยู่มานานเกินไปเนี่ย มันจะมีอะไรอย่างนี้ออกมา ไอ้ข่าวอย่างเงี้ยมันทำให้เห็นว่าแม้กระทั่งสมเด็จฮุนเซนก็เริ่มหลงในอำนาจและบารมีของตนเองมากจนเกินไป ปรากฏการณ์คล้ายกันกับกรณีของผู้นำของตุรกีในวันนี้ซึ่งตอนแรกนั้นชนะการเลือกตั้งเข้ามาสร้างผลงานแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้เยอะแยะมากมายพอถึงเวลาวันนี้สถาปนาตนเองขึ้นไปเป็นประธานาธิบดี แล้วก็ปิดกั้นสื่อนะพยายามเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง Twitter นะแล้วก็มีปัญหากับสื่อสารมวลชนกระแสหลักทั้งหมดนะครับปัญหาในกรณีของฮุนเซนกับเออร์โดกานนั้นไม่แตกต่างกัน แล้วมันทำให้คุณเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายประเทศที่ผู้นำซึ่งมาจากการเลือกตั้งบางครั้งพออยู่นานจริงๆเนี่ย ประพฤติตัวในแบบที่หลงไหลในบารมีของตนเองเนี่ยไม่น้อยไปกว่าผู้นำซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งยกตัวอย่างคิมจองอึนนะฮะ แต่ว่าอย่างน้อยในกรณีของเกาหลีเหนือที่น่าสนใจคือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคิมจองอึนเขาได้ทำในสิ่งที่ก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลเกาหลีเหนือไม่ค่อยได้ทำก็คือส่งโปรไฟล์ พร้อมภาพประกอบและก็ประวัติของผู้นำ ในหน่วยงานต่างๆของรัฐ ของประเทศเกาหลีเหนือให้สื่อสารมวลชนได้ทำความรู้จักคือก่อนหน้านี้เวลาสื่อรายงานข่าวเกี่ยวกับเกาหลีเหนือต้องมานั่งทำนายคาดเดากันเองวิเคราะห์กันเองด้วยข่าววงในเท่าที่มีว่าใครเป็นผู้นำในเครือ regime ของคิมจองอิลกันบ้างพอคิมจองอึนขึ้นมาแทนเนี่ยปรากฏว่าเขามีรายชื่อผู้นำยุคใหม่ที่ผ่านช่วงที่เขาเล่น สั่งให้สังหารคนนู้นคนนี้ที่เขาไม่ไว้วางใจเนี่ยนะฮะ ผู้นำชุดใหม่มีใครบ้างเขา list มาเลยฮะมีรายชื่อมีภาพประกอบแล้วก็ส่งให้สื่อระดับโลกทุกสำนักนี่ BBC เนี่ยผมเข้าไปดูข่าวนี้ ผมเลยบอกเลยว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีก็คือว่าผู้นำเผด็จการดันประพฤติตัวแบบผู้นำ สไตล์ประชาธิปไตยเล็กน้อย อย่างน้อยผู้นำเกาหลีเหนือในวันนี้ยังอยากที่จะมีความโปร่งใสมากขึ้นโปร่งใสในที่นี้สำหรับผู้นำเกาหลีเหนือก็คือยอมให้สื่อมวลชนในโลกนี้ของเรารู้ว่าใครเป็นใครใครเป็นผู้นำหน่วยงานไหนบริหารองค์กรอะไร อันนี้ การทำงานของสื่อในยุคของคิมจองอึนเนี่ยพูดง่ายๆ ดีกว่าง่ายกว่าสะดวกกว่าในยุคของคิมจองอิล ในยุคของคิมจองอิลเนี่ยผู้สื่อข่าว BBC รายงานข่าวไม่ เป็นไปทางที่ต้องการอาจจะไม่ใช่แค่ถูกเนรเทศออกจากประเทศนะฮะอาจจะโดนจับโดนมากกว่านั้นนะครับแล้วก็ในยุคของคิมจองอึนที่น่าสนใจคือเขาเชื่อในการช่วยเหลือของสื่อของมิตรประเทศ ที่เข้าไปช่วยทำข่าวในเชิง propaganda ให้กับเขา รอบที่ผ่านมาพอประชุมใหญ่สภาหรือพรรคการเมืองของเขาของพรรคแรงงานเขาก็เลยเชิญสื่อต่างชาติเข้าไปบางรายช่วยทำ propaganda ถึงเวลาก็อยู่ได้รายงานข่าวได้กลับมาชีวิตปกติ บางรายไม่ช่วยก็ถูกเด้งออกมา อันนี้มาถึงกรณีของเมืองไทยแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเพราะว่ามันก็มีภาพที่ส่งไปส่งกันมาในโซเชียลมีเดียจริงแล้วผมไม่ได้สนใจกับงานนี้ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเพราะว่า หลังจากที่ผมเห็นภาพอย่างเงี้ย นะฮะผมรู้สึกว่าอ้าวฝ่ายที่ไม่เอาคสช.พยายามใส่ร้ายป้ายสีท่านนายกอีกแล้ว เอาภาพมาจัดแต่งแล้วพยายามเปรียบเทียบกับเกาหลีเหนือนี่เป็นภาพที่มีการส่งกันในโซเชียลมีเดียเยอะ แต่ว่าผมขอให้ความเป็นธรรมกับนายกรัฐมนตรีตรงนี้ตรงที่ว่าถ้าคุณสังเกตดูในภาพที่เปรียบเทียบเนี่ยคิมจองอึนเนี่ยดูยิ้มแย้มแจ่มใสและ happy กับการจัดฉากให้ดูเหมือนว่าคนเกาหลีเหนือรักเขา คิมจองอึน happy กับการจัดฉากแบบนี้คิมจองอึนคือเผด็จการแบบจากสายเลือดข้างในเลย แต่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีถ้าคุณสังเกตดูภาพเนี่ยนะแล้วผมอยากจะแฟร์กับท่านจริงเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ ฝ่ายเสื้อแดงฝ่ายประชาธิปไตยหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่างานนี้มันไม่เหมาะสม ที่มีครูออกมาเชียร์ขอถ่ายเซลฟี่หรืออะไรถ้าคุณดูสีหน้าท่านนายกและถ้ามีภาพอื่นก็ค่อยๆทยอยผลัดขึ้นมาได้ไปเรื่อยๆนะผมพูดไปเรื่อยๆนะฮะ สีหน้าท่านนายกเนี่ยไม่ได้พึงพอใจ กับบรรยากาศที่ผู้จัดงานเนี่ย จัดขึ้นมาแบบนี้ คือให้ผู้จัดงานผมไม่รู้ว่าเป็น organizer หรือเป็นฝีมือของคนที่อยู่ล้อมรอบท่านนายกหรือสำนักนายกหรืออะไรก็ว่ากันแต่ว่าผู้จัดงานจะต้องไปประเมินตนเองใหม่ว่าที่คุณทำอย่างนี้เนี่ยคุณทำให้นายกรัฐมนตรีดูไม่ดี คุณไปบังคับบอกว่าให้ครูให้ข้าราชการมาขอถ่ายเซลฟี่แบบเวอร์จนเกินไปจนคุณเห็นสีหน้าท่านนายกแสดงออกเลยว่าเฮ้ยมันมากเกินไป เพราะฉะนั้นบทเรียนจากงานในวันศุกร์ที่ผ่านมาที่มีบรรดาครูมาพยายามขอถ่ายเซลฟี่เอาใจตะโกนสู้ๆอะไรก็ว่ากันเนี่ยตามที่ organizer เขาจัดคิวให้เนี่ยบทเรียนก็คือว่าคนที่อยู่ล้อมรอบคนที่มีอำนาจเนี่ยนะฮะไม่ว่าผู้ที่มีอำนาจนั้นมาหรือไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ย ไม่ว่ามันจะเป็นกรณีของกัมพูชาตุรกีหรือแม้กระทั่งเกาหลีหรือแม้กระทั่งไทยเนี่ยบทเรียนก็คือว่าอย่าอวยกันจนเกินเหตุ คนที่อยู่ล้อมรอบนายกรัฐมนตรีเนี่ยเวลาจัดงานแบบนี้เนี่ยคุณจะต้องให้คิวทาง organizer ให้เคลียร์ให้ชัดเจนว่าก่อนอื่นถ้าคุณจะทำให้ดูเหมือนว่าได้รับความนิยมชมชอบจากประชาชนเนี่ยคุณจะต้องทำให้เนียน คือถ้าคุณจะทำสคริปต์ให้คนตะโกนสู้ๆเนี่ยอย่าให้สคริปต์นั้นมันหลุดออกมาแล้วเขียนว่าอย่างนั้น ถ้าคุณจะให้คนนั้นแสดงท่าทีว่าชอบท่านนายกหลังจากที่ท่านลุกขึ้นยืนกล่าวสุนทรพจน์เนี่ยคุณจะต้องบอกครูว่าให้ปรบมือดังๆแต่ว่าไม่ใช่คุณไปให้คิวว่าให้ครูแต่ละคนวิ่งเข้าไปขอถ่ายเซลฟี่ด้วยเพราะทุกคนก็รู้กันอยู่ว่าไม่มีใครเขาอยากถ่ายเซลฟี่กันขนาดนั้นมันเวอร์เกินไป ความไม่เวอร์ในการเอาใจผู้นำหรือความไม่เวอร์ในการเอาใจนายเนี่ย เมื่อคุณทำได้เหมาะสมกำลังดีเนี่ยคุณจะทำให้ผู้นำคนนั้นเป็นที่นิยมชมชอบของประชาชน มากขึ้น แล้วมันจะอยู่ยาว แต่ถ้าคุณทำจนเวอร์เกินไปจนคนเขาจับผิดได้แล้วเขารู้ว่าแต่ละคนที่อยากถ่ายเซลฟี่ในวันนั้นโดนสั่งให้เขาไปขอถ่ายแล้วก็ไม่ได้อยากถ่ายจริงเนี่ย ในที่สุดแล้วมันจะเกิดอีกปรากฏการณ์หนึ่งย้อนกลับมา คือปรากฏการณ์หมั่นไส้ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีอีกหลายประเด็นเดี๋ยววันนี้แจกหนังสือด้วยนะฮะ เกี่ยวกับ ISIS ความคิดเห็นทูตสหรัฐนะฮะแรงนิดนึงแต่ว่าพูดแบบตรงนะฮะตรงไปตรงมาแล้วก็พูดในสิ่งที่อาจจะฟังแล้วเจ็บแต่ว่าควรจะฟังไว้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน ของไทยในแต่ละเรื่องรวมทั้งการใช้ศาลทหารเนี่ย คุณพิชัยนริธพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นและ บ่อยครั้งที่คุณพิชัยแสดงความคิดเห็นผมก็ไม่ได้นำเสนอในรายการนี้แต่ครั้งนี้ผมคิดว่าควรจะฟังไว้เพราะว่ามันถึงจุดที่มันมีการตกผลึกกันในเรื่องของการที่เราไม่สามารถเดินไปสู่ประชาธิปไตยได้และในขณะเดียวกันการที่เรามีความพยายามที่จะสร้างบรรยากาศ ที่จะเพิ่มความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจและในการลงทุนแบบเนี่ย 4.0 เนี่ย 4.0 แต่ว่า มันดันแล้วมันไม่ค่อยมี credibility เพราะว่ามันขาดประชาธิปไตย แล้วผมคิดว่าตรงนี้ควรฟังไว้ คุณพิชัยเขาบอกงี้ เขาบอกว่า คืออย่างที่สหรัฐอเมริกาออกมาแสดง ความกังวลเนี่ย ซึ่งหากรัฐบาลยังจะไม่สนใจจะส่งผลกระทบต่อการค้าการลงทุน ซึ่งทำให้ภาวะเศรษฐกิจยิ่งแย่ประชาชนอาจจะยิ่งลำบากมากขึ้น เศรษฐกิจยังโตต่ำมาก หากเป็นอย่างนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านแล้วปล่อยไปเรื่อยๆประเทศไทยนั้นจะค่อยๆเหี่ยวเฉาเหมือนที่เมียนมาและฟิลิปปินส์เคยเป็นมาแล้วผ่านมาในอดีต คุณพิชัยเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยควรจะต้องเร่งแก้ไข ไม่ว่าประชามติมันจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยจริงแล้วมันมีแนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจและการเมืองที่สามารถฟื้นฟูประเทศได้จริง แล้วเขาก็บอกด้วยว่าเนี่ย ในอนาคตเนี่ยจะมีรายละเอียดออกมาจากทางพรรคนะฮะว่าจะทำอย่างไร แต่ประเด็นสำคัญที่คุณพิชัยบอกก็คือว่าจริงแล้วเนี่ย เขาแปลกใจที่มีการวางแผนยุทธศาสตร์ 20 ปี ทั้งที่รู้ว่าเทคโนโลยีในโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก อีกทั้งน่าจะทราบว่าการพัฒนาเทคโนโลยีของไทยนั้นยังพัฒนาได้ช้า แถมรัฐบาลยังพูดเองว่าไม่มีเงินจะมาพัฒนา ดังนั้นการที่ต้องพึ่งเทคโนโลยีจากต่างประเทศ และนำมาพัฒนา ต่อยอดน่าจะเหมาะสมกับประเทศไทยมากกว่า เขาก็เสนอนะแนวทางในการสร้างความเชื่อมั่นจากต่างประเทศ 4.0 จำเป็นอย่างแรกคือต้องมาพร้อมกับสิทธิมนุษยชน 4.0 ด้วย ประชาธิปไตยยั่งยืน 4.0 ด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและองค์กรระหว่างประเทศ 4.0 ด้วย รวมถึงเสรีภาพในความคิดของประชาชนก็ต้อง 4.0 ด้วย เมื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งจริงๆ แล้วการพัฒนาบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงิน เพียงแต่สร้างทัศนคติและกำลังใจที่ดี พูดง่ายผมเสริมเข้าไปนิดนึงคือเพิ่มเสรีภาพ สร้างความเชื่อมั่นและทำให้เกิดเอกภาพในการบริหารนโยบาย ต่อเนื่องในการขับเคลื่อนประเทศโดยการ ใช้การพัฒนาเป็นศูนย์กลางอาเซียน 4.0 พัฒนาระบบขนส่ง สาธารณูปโภค และโครงสร้างพื้นฐาน 4.0 การบริหารจัดการน้ำ 4.0 การส่งเสริมธุรกิจขนาดใหญ่ 4.0 ช่วยเหลือและสนับสนุน SME 4.0 Digital Economy 4.0 พัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสูง 4.0 ผมฟังดูแล้วที่คุณพิชัยพูดเนี่ยนะฮะ มันเริ่มมีเค้ารางว่าจะเป็นนโยบายชุดใหม่ของพรรคเพื่อไทย ในวันหน้า และนี่ผมเสริมเข้าไปเอง และในวันนี้ความที่รัฐบาลนี้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ทั้งที่มีมือที่มีความสามารถและมีประสบการณ์ในอดีต มันก็เปิดทางให้ในศึกเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย พรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยเขาสามารถหานโยบายมาอย่างไม่ยากสักเท่าไหร่ เพราะความล้มเหลวณเวลานี้คือความที่ปัญหาเศรษฐกิจ มันเรื้อรังมาก เอาง่ายๆวันนี้เลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าประชาชนอยากจะวิ่งออกไปเลือกตั้งเลือกทั้งประชาธิปัตย์และเพื่อไทย แต่ผมเริ่มเห็นเค้าลางแล้วว่ามันมีนโยบาย ชุดนี้แหละ 4.0 ซึ่งชื่อ 4.0 พูดตามตรงนะฮะนี่จากใจจริงๆมันเหมาะมากสำหรับนโยบายเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยในยุคต่อไป เพราะถ้าจะมีพรรคไหนทำ 4.0 ได้เนี่ยอย่างที่ตอนนี้ ทีมรัฐบาลนี้มี vision ว่าต้องทำ 4.0 เนี่ยแต่ถ้ามีพรรคไหนทำ 4.0 ได้สำเร็จอ่ะมันคือเพื่อไทย 4.0 เริ่มฟังเป็นเหมือนนโยบายที่ขายได้ในการเลือกตั้ง ปัญหาก็คือว่าพอถึงเวลาเอา 4.0 มาปฏิบัติเนี่ยจะเป็นรัฐบาลเพื่อไทยหรือเปล่า ที่ได้มีโอกาสทำเรื่องนี้ให้เป็นจริงนะฮะแต่เศรษฐกิจมันซบเซาจริงแล้วกำลังซื้อมันก็ไม่กระเตื้องขึ้นมาเลยเงินสะพัดในต่างจังหวัดโดยเฉพาะในหมู่เกษตรกรมันก็ไม่มี จริงแล้วโจทย์ของรัฐบาลหน้าในเรื่องช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางชาวนาที่ปลูกข้าวที่โดนห้ามปลูกข้าวเนี่ย โจทย์มันไม่ยากนะฮะออกแบบให้ดีๆเนี่ยเข้ามาเลือกตั้งถล่มทลาย หรือนั่นคือเหตุผลที่มีเลือกตั้งปีหน้าไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับไปกันที่เรื่องจริงจังขอสั้นๆชัดเจนนะครับเรื่องของซาอุดิอาระเบียแล้วก็อิหร่าน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสองประเทศนี้ก็มีปัญหากันเยอะคือซาอุดิอาระเบียและอิหร่านเนี่ยรบกัน ในประเทศเยเมน สงครามกลางเมืองในเยเมนเนี่ยเป็นสงครามระหว่างมหาอำนาจซาอุดิอาระเบียและอิหร่านคราวนี้ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ซาอุดิอาระเบียและอิหร่านมีก็คือ คนที่อยู่ในสองประเทศนี้นะนับถือศาสนาเดียวกัน คนละนิกายก็จริงแต่ว่ายังไงยังไงเนี่ยเขาก็ต้องไปร่วมพิธีฮัจญ์พิธีฮัจญ์ที่จัดขึ้น ซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็เป็นเจ้าภาพใช่ไหมฮะแต่ปัญหาคือแต่ละครั้งเนี่ยพิธีฮัจญ์ทีไรก็เดินเหยียบกันถล่มกันตายแทบจะทุกทีเลยคือ อันตรายมากในแต่ละครั้งแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐของซาอุดิอาระเบียก็ไม่สามารถรับรองความปลอดภัยของผู้ที่ไปร่วมงานได้ในแต่ละครั้งและรอบที่แล้วเนี่ย ปรากฏว่าที่เสียชีวิตในฮัจญ์ Pilgrimage ทั้งหมด 2,000 คนเนี่ย 464 คนเป็นคนอิหร่าน ปรากฏว่าเดือนกันยายนปีนี้เผลอๆตามที่รายงานข่าวในอัลจาซีรา จะไม่มีคนอิหร่านไปร่วมพิธีฮัจญ์ เพราะว่าทางการซาอุดิอาระเบียยังไม่สามารถรับรองว่าทั้งหมด มาตรการต่างๆมันมีมากเพียงพอที่จะรักษาความปลอดภัยกับชาวอิหร่านหรือเปล่า นะฮะเพราะฉะนั้นณเวลานี้ ถ้าไม่สามารถมีข้อตกลงกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวได้ อาจจะไม่มีชาวอิหร่าน มุสลิมนิกายชีอะห์นะฮะไปร่วมงาน Hajj Pilgrimage นะครับที่ซาอุดิอาระเบียซึ่งมันน่าเสียดายเพราะว่าจริงๆแล้วสองประเทศนี้ปัญหาเยอะแยะปัญหา รบในสงครามตัวแทนในหลายประเทศอยู่แล้วแม้กระทั่งสงครามการก่อการร้ายก็มีกลุ่มตัวแทน ในซีเรียนะฮะ คราวนี้ issue ใหญ่ก็คือว่าอย่างน้อยในเรื่องพิธีฮัจญ์เนี่ยน่าจะเห็นตรงกันได้แต่ว่าปรากฏว่ารักษาความปลอดภัยไม่ดีพอเท่าที่อิหร่านนั้นจะยอมรับพูดถึงเรื่องศาสนานะครับ ปิดท้ายช่วงนี้นะครับเรื่องขององซานซูจีสั้นๆองซานซูจีเนี่ยนิวยอร์กไทม์ก็มีบท วิเคราะห์เป็นบทบรรณาธิการ แล้วก็ประนามองซานซูจีเลยและใช้คำที่รุนแรงมากว่าในวันนี้ที่ซูจีเป็นมุขมนตรีเป็นเหมือนผู้นำที่แท้จริงเป็นประธานคณะรัฐมนตรีของเมียนมาซูจีกลับไม่ช่วยชาวโรฮิงญา เขาใช้คำว่าขี้ขลาดเลยนะฮะ coward นะฮะ แรงมากที่ซูจีโดนประนามโดยนิวยอร์กไทม์ในวันนี้อันนี้แสดงว่านิวยอร์กไทม์เขามาจุ้นจ้านในเรื่องของประเทศอื่นหรือเปล่าไม่ใช่ เพราะการแสดงจุดยืนเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องทำมันไม่ใช่เรื่องการจุ้นจ้านในกิจกรรมประเทศอื่นเพราะว่าประชาชนในแต่ละประเทศเนี่ยเขาไม่ได้เป็น subject เป็นสิ่งของที่รัฐบาลของแต่ละประเทศนั้นถือว่าเป็นเจ้าของเนี่ยมันไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นนิวยอร์กไทม์ก็ประนามซูจีในรอบนี้ถ้าคุณติดตามข่าวเมื่อเช้านี้ Voice Worldwide รายงานว่า กฎหมายห้ามการชุมนุมในเมียนมาเนี่ยจะห้ามคนที่ไม่ได้ถือสัญชาติเมียนมาชุมนุมเพราะฉะนั้นโรฮิงญายิ่งทำอะไรไม่ได้ ซูจีเขายอมคล้อยตามความรู้สึกคนเรื่องโรฮิงญานะฮะ ประเด็นที่ซูจียอมตามกระแสหลักในเมียนมาก็คือว่าในเมียนมายังไงยังไงเขาก็ไม่เอาชาวมุสลิม พอคนส่วนใหญ่ไม่เอาชาวมุสลิมซูจีความที่เป็นนักประชาธิปไตยก็ต้องยอมทำตามกระแสนั้น เพราะเธอยังไงเธอต้องพึ่งประชาชนในการเลือกตั้ง มันก็โทษซูจีได้แต่ว่าในมุมหนึ่งก็เข้าใจว่าทำไมเธอต้องมีท่าทีทางการเมืองกับชาวโรฮิงญาแบบนี้ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับอย่างที่บอกไว้วันนี้ผมแจกหนังสือเกี่ยวกับ ISIS นะฮะเดี๋ยวอธิบายว่าจะได้ยังไงสักครู่
ดีที่สุด
มีเวลา1สัปดาห์นะครับเข้าไปที่แฟนเพจของรายการ The Daily Dose แสดงความคิดเห็นว่าทำไมคุณอยากได้หนังสือเล่มนี้จะมีหนึ่งท่านผู้โชคดีซึ่งเราจะประกาศชื่อผ่านเว็บไซต์ก็คือต้องเช็คชื่อกันในวันศุกร์ รีบเข้าไปแสดงความคิดเห็นก่อนวันพฤหัสบดีนะฮะ deadline วันพฤหัสบดีพิมพ์ครั้งที่2 Michael Weiss ฮัสซานเขียนคุณไพรัตน์พงษ์พาณิชย์แปลด้วยข้อมูลเชิงลึกจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องประมวลออกมาเป็นบทวิเคราะห์เกี่ยวกับ ISIS อย่างเป็นกลางที่สุดเน้นข้อเท็จจริงและปัจจัยปัญหาทุกด้านตั้งแต่วัฒนธรรมการเมืองของคนท้องถิ่นธุรกิจใต้ดินและยุทธศาสตร์กลุ่มติดอาวุธ น่าอ่านมากนะฮะน่าอ่านมากนะครับ ปรากฏการณ์โดนัลด์ Trump ในสหรัฐนั้นทำให้ในวันนี้มีคนอเมริกันอาจจะไปลี้ภัย คนซีเรียเขาลี้ภัยไอซิสไปอเมริกาและแคนาดาใช่ไหมฮะ อเมริกาไม่ยอมต้อนรับ โดนัลด์ Trump บอกว่าจะปิดประเทศไม่รับชาวมุสลิมเลยก็ สงสัยจำนวนประชากรในรัฐจะลดน้อยลงถ้า Trump เป็นประธานาธิบดีไม่ใช่แค่ผู้ลี้ภัยมีน้อยลงผู้ที่จะลี้ภัยจากสหรัฐมีมากขึ้น มันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องเล่นๆแล้วเพราะว่าผมเข้าไปอ่านดูเนี่ยใน Vice เนี่ย เขามีข่าวนี้นะฮะ เรื่องจริงนะฮะ Vice รายงานข่าวเกี่ยวกับเว็บไซต์ ซึ่งช่วยหาคู่ให้คนอเมริกันที่ต้องการแต่งงานกับคนแคนาดาเพื่อขอสัญชาติจะได้อพยพไปอยู่ได้ คือตอนแรกผมก็เขาพูดกันแบบติดตลกเฉยๆอ่ะคราวนี้ผมเข้าไปดูเว็บเนี่ยมันมีเว็บจริงนะมีไม่ใช่แค่ข่าวของ Vice ตอนแรก Vice รายงานก็นั่งลองอ่านดูน่าสนใจ ปรากฏว่ามีเว็บจริงฮะ เมเปิลเนี่ย ใบเมเปิลต้นเมเปิลเนี่ยนะที่คุณเอามาใช้ทำน้ำเชื่อมเมเปิลเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ของประเทศแคนาดาเป็นอยู่ในธงชาติเลยด้วยซ้ำไป เว็บคนนี้ถ้าคนไทยสนใจไม่แน่ผมคิดว่าเขาอาจจะจัดหาคู่ให้คนไทยที่ต้องการแต่งงานกับคนแคนาดาก็ได้ Maple Match M A P L E M A T C H เห็นไหมฮะดูรายการนี้ได้ข้อมูลเยอะแม้กระทั่งเรื่องความรักหาคู่ชาวแคนาดาหาคู่ในเว็บไหน maplematch.com ฮะ อยากจะลิ้มลองมากกว่าแค่ น้ำเชื่อม Maple Syrup ก็เข้าไปเว็บนี้เลย maplematch.com ของจริงมีจริงหาคู่ให้กับคนที่ต้องการแต่งงานกับคนแคนาดา และเขาบอกว่าเป็นที่นิยมพอสมควรนะครับมีคนอเมริกันเข้าไปใช้บริการเยอะเพราะว่าอยากจะหนีภัย ของ Trump คนหนึ่งที่ Trump น่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยได้ก็คือวลาดิเมียร์ปูตินและวลาดิเมียร์ปูติน ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนที่จริงๆแล้วสนิทสนมกับที่ปรึกษาคนใหม่ของ Trump พอลแมนฟอร์ดด้วยซ้ำไป Foreign Affairs ก็มีบทความนี้ว่าการเมือง ระหว่างประเทศของรัสเซียยังไงยังไงจะหนีไม่พ้นการเมืองเชิงภูมิรัฐศาสตร์ คือในขณะที่โอบามาพยายามบอกว่าให้รัสเซียออกจากลมทางความคิดที่ เป็นสงครามเย็นอยู่เสมอ Foreign Affairs ก็มีบทความนี้ที่วิเคราะห์ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องยูเครนเรื่องสหรัฐเนี่ยหรือแม้กระทั่งเรื่องไทยเนี่ย รัสเซียจะมองโลกผ่านเลนส์ของสงครามเย็นเสมอเลนส์แห่งความขัดแย้ง ถามว่าที่ไทยไปรัสเซียสำหรับเรามันเป็นเรื่องการค้าขายใช่ไหมเรื่องซื้ออาวุธใช่ไหมอาจจะใช่สำหรับเขามันเป็นเรื่องสงครามเย็น ว่าเขาจะมีไทยในการ balance สหรัฐ เราอาจจะไม่ได้มองในมุมสงครามเย็นแต่ว่ารัสเซียเขามอง อเมริกามองไหมก็ยังมองเหมือนกัน แต่ว่าการเมืองระหว่างประเทศอันนี้คำเตือนมาถึงรัฐบาลไทยว่า จับมือกับรัสเซียยอมถูกสหรัฐประณาม ก็ต้องระมัดระวังว่าสำหรับเขา มันยังเป็นสงครามเย็นอยู่มันยังไม่เคยจบสำหรับรัสเซียและสหรัฐอเมริกา และสำหรับสหรัฐมันก็ยังไม่จบเหมือนกันจริงๆแล้ว และนั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ